สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็ พาพี่แซมนะวอร์มร่างกายมาซุ้มใหญ่นะคะ
เขาขับแมคโครเขาไปได้มา เขาไปจกดิน เขาไปจกดินมา
จับเพลงนะจ๊ะ จับเพลงไหน
ให้ถ่ายคลิป ตอนนี้ก็กำลังถึงซุ้มใหญ่แล้วค่ะ แต่ว่าซุ้มใหญ่กำลัง โอ้คุณยายมา พอดีเลยนะ เห็นคุณยายพลอยแก้วมาแวบๆ ซุ้มใหญ่กำลังอารมณ์ดีอยู่นะคะ เปิดเพลงอยู่ ต้องรอสักครู่ก่อนค่ะ รอสักครู่ก่อน พี่แซมมา คุณยายพลอยแก้วมาถึงพอดีเลยค่ะ โอ้ย สมุนก็ต้อนรับดีจริงๆ
ครับคุณยาย
จ้า เอาปลาเต่าเนี่ย
สวัสดีครับคุณยายครับเร็วเซมครับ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 ก่อนครับ
อืมสวัสดีครับคุณยาย โอ้ยเชะ สมุนเยอะค่ะสมุนเยอะ เชะ
คุณยายมาถึงร้านยังคุณยาย
มาพักหนึ่งแล้ว
มาพักหนึ่งแล้วคุณยาย
คุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะว่าเออ พอดีพยายามเตะ
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยว
เชะ
อยากมีของมาเพื่อ
ครับก่อนครับก่อนเซมครับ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 ก่อนครับก่อน
อ่า เมื่อกี้พอเลนเอาปลาไปให้ใช่ไหม
เพราะกันยายเห็นไหม เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
เอาไปให้แล้วครับคุณยาย
น้ำแข็งหมดแล้วไม่ได้ดู
โอ้
แล้วมารถเสียตั้งนาน
ค่อยเนื้อเบียดเพลาะเบียดนะคุณ
เอ๊ยยังไงเนี่ยแอม โอ้โห เนี่ย
อืมคุณยายมา ถึงซุ้มBUABANนะคะ มีของฝากเมื่อกี้ของฝากก็ไปถึงบ้านแล้วนะคะ
อ่ะ แอม กินไปก่อนนี่
ขอคุณยายนะขอคุณยาย
แฟร์ถั่วฟูออกมาแฟร์
โอ้โหร้อนจนเป็นลม
อืม
ร้อนมากครับคุณยาย
คุณตาตุ้ยมาอีกสายหนึ่ง ว่ารถ เกียวเอาปลาไปดีแบบเนี้ยไปออกแล้วมันไม่มีน้ำแข็งจะเน่าในตู้เย็นนะไปแบ่งกันดู เอาออกจากกระติกเลย
โอ้
เอาปลามา
นี่ใครมาอีกครับ คุณ
สวย
สาวสาวสาวคุณแม่อุ้มบุญ
ไหนนะ
แม่ฟ้าใสนะคะ
ดีสวยสวย
เอาไปให้ขวานช้างกินกันนะ
แล้ว
เดียว เอานั่นนะไป
จ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจ้ามาตรงนี้
ให้ขวาน เอานั่นนะให้ขวานช้างทุกคนนะเนี่ย
เดี๋ยวผมแช่ตู้เย็นไว้ให้
อ่าไปแย่ไว้ไปแย่ไว้
จะมาว่าไรสิ
จำมาบ่ได้บ่ได้มาเก่า
นี่ดีมาเกา
แต่มาสบายดี
ค่ะสบายดีค่ะคุณยาย
เออ วันนั้นได้ไปอยู่ในป่าที่ไหนกันสองคนน่ะ
โอ้อยู่ศรีสะเกษค่ะ อยู่ในป่าศรีสะเกษเลย
เห็นพอเล็กหนังหุงขาวอยู่ไง
<laughs> โอ้โอ้
ใช่ป่ะ เห็นพอเล็กหนังหุงข้าวอยู่ไงไปอยู่ในป่านั่นน่ะ
<laughs>
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
โอ้เข้าไปอยู่กับ
วันนี้มา
แก๊งแก๊ง
เข้าแก๊งเลยครับ
อืมบัวบานบัวบานเขาดู
โอ้
หมู่บ้านพี่น้องกันนะลูกนะ
จำลูกพี่ได้ไหมน่ะจำลูกพี่ได้ไหมบัวบานนะคะดู
มีชื่นใจเยอะ
เนี่ยอันนี้พี่ชื่นนะคะ
โอ้
โอ้กินขนุนคนเดียวไม่แบ่งเลย
เนี่ย เอาวันนี้ก็ทุกมาพาชาติกินมาอยู่ เรื่องมันเลย นะ
แฟเข้ามานี่แฟ
เอามากินที่เราหากินจะกินไปเลยสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรก็
ไอ้บัว
ตาคนไปเปิดตู้เย็น
ไอ้บัวจะไปทำอะไรหลังพี่แซมนุ่นนุ่น ไปทักทาย
ข้าวดีข้าวที่
โอ้ยสมุนเยอะเหลือเกิน
ไอ้กูอะไร
มามาดูข้างหลังนะว่าบัวบานจะทักทายพี่แซมยังไงบ้าง นู่น โอ้โอ้ อย่าไปแทงตูดเขานะ <laughs> อ่าน่าจะยังจำน่าจะยังจำอ่าลูกพี่อยู่ แฟออกมานี่
ข้าว
แฟ ดูดูกาแฟ
จะไม่ยอมให้กิน
ชื่นจะติเอานะ นะ อ๋อไม่ทำอะไรพี่แซมค่ะ ทักทายถูพี่แซม อืมอืม อ่ะ ถูซ้ายถูขวานะคะดู
เลย
ไปทางนู้นบ้างทางนี้บ้าง
เนี่ยเอาไปลงไว้ทางไหนนู่น ต้องไปทางนู้นมั้ง
อ๋อทักทายพี่บ้างนะคะดู
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะผมเอาไปลง
แฟมานี่
เอาให้โอวานกินก่อน
กาแฟก็จะดูสิ เอาเอาเอา
อยากวุ่นวายนะครับอยากวุ่นวาย
เอาไปช่วย
ชื่นจะติเอา
ไอ้ผู้คุมของเราผู้คุมของเรา
ผู้จัดการของเราคุมงานดีมากนะคะ
วุ่นวายเหลือเกินนะครับ
โอ้แต่บัวบานเราน่าจะอยากทักทายคนข้างบนหรือเปล่านุ่น โอ้โหดูมือดูมือ ทักทายควานใหญ่ค่ะทักทายควานใหญ่ ทักทายพี่แซมดู เดี๋ยวไปซ้ายไปขวานะคะพี่แซมทำตัวไม่ถูกเลย
ตรงนู้นเนี่ยไว้ให้แม่ยายเจ๊
เยอะเหลือเกินวุ่นวายเหลือเกินนะ
อืม ดูดูทั้งลูกน้องด้านล่าง ทั้งชื่น ทั้งบัวบานโอ้
ไอ้นี่นี่จะให้เมื่อวานกิน อืม บ้านกิน
อืมโอ้โอ้ชื่นชื่น นี่คุณยายมาพร้อมของฝากเยอะแยะมากเลยนะคะ
นี่มาดูตรงนี้ครับมาดูนะครับตรงนี้ครับ BUABANอยากทักทายครับBUABANอยากทักทาย
เดี๋ยวเอาไว้ให้เดี๋ยว
BUABANผู้ไม่กลัวใครค่ะ อยากทักทายข้างบนหรือข้างล่าง
ติดพ่อเลยบอกเวลาก่อนนะ
โอ้หรือว่าพี่ชื่นบังอีกแล้ว ไม่ให้มองเลย
ติดพ่อเลยของเวลาก่อน
คุณยาย รอบนี้มากี่วันคะคุณยาย
สองวันนู้เดี๋ยววันนี้ข้างคืนนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมน้องปอบน้องนู่น
สองวัน อืม
มีหลายๆตัวที่ที่ว่ารถทับ
อ๋อค่ะ
เดียว คุณยาย
ดูนาโนนาโนหลบมุมครับนาโน โอ้เล่นดินใหญ่
ไปดีนะ อ่าเดี๋ยวเนี่ย
พี่บัวก็ยังทักอยู่ค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยดึงอยากดึงคนข้างบนอยากดึงคนข้างบน <laughs> อีอียังไม่ได้สนใจพี่แซมครับแต่สนใจควานข้างบนครับ
สวัสดีค่ะ เอาวางอะไร วางไว้ที่บ้านเขา
มาเลยเช็คแข้งหน่อยเช็คแข้งหน่อยเร็ว
อ่า เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันนานนะคะ ควานเราไม่ได้อยู่ไม่ได้มาเล่นด้วยตั้งนาน อืมดู
ทุกวันนี้เขาเป็นเป็นเป็นผู้บ่าวแล้วครับ
รักรักพี่แซมนะรักพี่แซมมากเลยดู โอ้โหเอ็นดูกัน ดูดูดูโอ้โห เพราะว่าเขาเคยอยู่ด้วยกันนะคะเคยออกงานด้วยกันทั้งพี่แซมแล้วก็BUABANนะคะBUABANก็เลยยังไม่ค่อยอันนี้พี่แซมเท่าไหร่อยากจะทักทายควานข้างบนมากกว่า นี่อันนี้ควานเจียวยังอยู่นะก็ยังน่าจะยังเกรงใจควานอยู่ <laughs> เพราะว่าควานเจียวยังอยู่แถวนี้นะคะ
เดี๋ยว ยายยายขอมีดข้าเองเลยยายจะเอาให้เด็กๆเนี่ยกินกัน
แบบนอกอยู่บ้าน
อ่านี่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 
หน้าหน้ามากันดิ
เอาออกแต่เอาออกแต่ไอ้ผักบุ้ง
โอ้ดูดู
เดี๋ยวยายเอาไปเกง
โอ้ของฝากคุณยายนะคะ
แต่รู้สึกว่าทุกวันทุกวันจะ นิ่งมากนะครับ
โอ้นิ่งมาก
นิ่งนะครับ
นิ่ง <laughs> นิ่ง ควานยังยกโป้งให้นิ่ง
ต้องยกมือให้ควานนะครับต้องยกมือให้ควานนะครับ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเอาไปอะไรนะ ฮะ
แต่ก่อนถ้ามาเนี่ยพร้อมที่จะปะทะเลยนะครับ
เออเพราะมาทะทุกวันนี้นิ่งแล้วทุกวันนี้รู้ความแล้วBUABANเก่งแล้วเพราะว่าควานเพราะว่าในซุ้มนี้เขามีควานกันทุกคนแล้ว
เอาไอ้ตรงนู้นมาตรงใหญ่ๆนู่นน่ะ
ความเดียวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ควานเดียวนะ <laughs> ควานเดียวอยากแนะนำควานเดียวนะครับควานเดียว
ไม่คือครับไม่คือ
เขาว่าทุกวันนี้มีควานครบแล้วไม่ใช่ป่ะ
ขาดคนหนึ่งครับ
เอ้า
ดี๋ยวต้องกินทั้งหมด
ยี่สิบแปดอ๋อ
เจียว
ควานจากใด
เดี๋ยวยายให้เจียวลูกนึงแล้วก็ให้เขาพวกเนี้ยคนละลูกกับลูกไป
อืม
เอาไปกินเขาจะเขาจะเห็นมันมีไอ้นี่
บอกว่าควานจะครบวันที่ยี่สิบแปดนะคะตอนนี้ยังมาไม่ครบ
คืออะไร
อันนี้ขาดอีกหนึ่งนะขาดอีกหนึ่ง
เจียวสวัสดี
ขาด
ครับว่า
ครับ
อีกหนึ่งยังวันที่ยี่สิบแปดมา
เนี่ยยายก็ให้ลูกคนละลูกกับลูก เดี๋ยวนี่ก็
ห้าลูกห้าห้าคน
เดี๋ยวพาอยู่บ้านหลังกู
โอ้โอ้โอ้ควานเดียวข้าวโพดไปป้อนค่ะดู
เอาไอ้ตัวอื่นๆบ้าง
อืมหนูนาโน อืมพี่แซมโดนลุมทั้งพี่ทั้งน้องโอ้ยหลงรักกันเหลือเกินดูพี่ชื่นโอ้ เออดูกอดดูกอดพี่แซมไว้ค่ะ <laughs> อืม เมื่อวานก็คลอเคลียร์ค่ะ อ่ะยังไงก็ อ่าฝากติดตามในช่องด้วยนะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ <laughs> หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับเดี๋ยวสวัสดีครับเร็วลูกครับเร็วครับลูกครับครับเสียงลูกครับครับครับ
กลับมาเร็ว
ครับ เออ
เอ๊ะ